Bankorea! Bankorea! 뭐 하는 거야? 우리가 한국 입국에 거부당해서 한국
กลายเป็นศึกใหญ่สองชาติจนได้ระหว่างประเทศไทยและประเทศเกาหลีใต้ เหตุเนื่องจากล่าสุดมีคนขุดพบคลิปนักข่าวสาวเกาหลีใต้ท่านหนึ่งออกมาทำคลิปคอนเทนต์กล่าวถึงคนไทย ซึ่งจากคลิปดังกล่าวนี้มีเนื้อหาที่กล่าวถึงคนไทยในเชิงดูหมิ่นพร้อมน้ำเสียงล้อเลียนประมาณว่าคนไทยไม่มีเงินมาเที่ยวที่ประเทศเกาหลีใต้ แต่ส่วนใหญ่เข้ามาเพราะว่ามีจุดประสงค์แอบแฝง ซึ่งในเวลาต่อมาคลิปดังกล่าวก็ได้กลายเป็นที่วิพากษ์วิจารณ์กันอย่างมากมาย รวมถึงทำให้คนไทยจำนวนมากเกิดความไม่พอใจ จึงทำให้คนไทยต่างพากันไม่นิ่งดูดายจัดทัวร์ลงยับล่าสุดด้านนักข่าวสาวเกาหลีใต้ได้ทราบเรื่องดังกล่าวนี้พร้อมกับชี้แจงถึงเรื่องคลิปดังกล่าวโดยเผยว่าทุกสิ่งที่พูดไปล้วนเป็นเรื่องจริงอีกทั้งเตรียมจ่อดำเนินคดีคนไทยหลังโดนทัวร์ลงยับทำเอากระแสแฮชแท็กแบนเที่ยวเกาหลีใต้กลับมาอีกครั้งอีกทั้งยังมาพร้อมกับประเด็นร้อนสุดเดือดในโลกออนไลน์ณขณะนี้สืบเนื่องจากจุดเริ่มต้นที่มีหญิงสาวรายหนึ่งเล่าประสบการณ์ถูกตม.เกาหลีใต้ส่งกลับประเทศหลังตอบคำถามไม่ได้ว่าต้นไม้ที่โรงแรมมีกี่ต้นห้องพักสีอะไรและด้วยเพราะเหตุนี้จึงทำให้จุดชนวนให้ชาวเน็ตไทยเข้ามาวิพากษ์วิจารณ์กันสนั่นรวมถึงประเด็นอื่นๆโดยในเวลาต่อมาก็ได้มีการพูดถึงเรื่องราวของครีเอเตอร์รายหนึ่งซึ่งพบว่าเธอนั้นคือนักข่าวสาวเกาหลีใต้ที่ได้มีการทำคลิปคอนเทนต์ในลักษณะของการล้อเลียนและดูหมิ่นพร้อมกับสวมกระโปรงและติดธงไทยซึ่งในบางช่วงของคลิปดังกล่าวนี้ได้มีการเผยถึงคนไทยว่าคนไทยไม่มีเงินมาเที่ยวแต่มาเพราะว่ามีจุดประสงค์แอบแฝงจึงทำให้คนไทยจำนวนมากเข้าไปแสดงความคิดเห็นพร้อมติติงกันอย่างล้นหลามจนล่าสุดคลิปดังกล่าวนี้ไม่สามารถเปิดดูได้แล้วโดยชาวเน็ตไทยหลายคนหลังจากที่ได้ทราบกระแสข่าวต่างก็เดือดจัดพร้อมระบุความคิดเห็นเกี่ยวกับคลิปต้นเรื่องนี้เอาไว้ว่าตามหามาจนเจอนี่ไงคลิปคอนเทนต์ครีเอเตอร์คนเกาหลีที่มีดราม่ากระแสแฮชแท็กแบนเกาหลีโหยพวกแกเห็นแล้วขึ้นมันแสดง overacting เกินจริงไปมาก feel ล้อเลียนสุดๆที่สำคัญคนในคลิปก็เป็นผู้ประกาศข่าวซึ่งต้องวางตัวเป็นกลางนำเสนอข้อเท็จจริงหาข้อมูลก่อนนำเสนอกันการเข้าใจผิดซึ่งดูจากคลิปที่นางโพสต์ไม่มีเลยมั่วบวกใส่ไฟคนไทยสุดๆบางรายก็กล่าวว่าเขาดูถูกบ้านเราแต่ไหนแต่ไรเวลาไปเกาหลีแค่บอกว่ามาจากไทยบางคนก็คว่ำปากใส่แล้วทั้งๆที่เมื่อก่อนตัวเองเป็นประเทศที่เคยยากจนมาก่อนแต่ว่ามาดูถูกคนอื่นบางคนก็น่ารักแหละควรแบนตั้งนานแล้วไหมครับเราใจดีกับเขามากไปจริงๆประเทศอื่นสวยๆเยอะแยะโดยล่าสุดหลังจากที่เกิดกระแสดราม่าข้ามประเทศไปมาจึงทำให้ด้านนักข่าวสาวเกาหลีใต้ที่ทำคลิปดังกล่าวนี้ได้ทราบเรื่องก็ได้มาปิดคอมเมนต์คลิปต้นเรื่องพร้อมออกมาเคลื่อนไหวและชี้แจงถึงประเด็นดังกล่าวนี้อีกครั้งว่าวิดีโอที่เกี่ยวข้องกับประเทศไทยเธอได้อ้างอิงขึ้นมาจากเนื้อหาข่าวจริงๆโดยได้ระบุแคปชั่นเพิ่มเติมอีกว่าวิดีโอที่เกี่ยวข้องกับประเทศไทยนั้นสร้างขึ้นจากเนื้อหาข่าวจริงที่ไม่สะท้อนความคิดของแต่ละบุคคลซึ่งเธอไม่ได้มีความแค้นหรือว่าเจตนาร้ายใดๆต่อคนไทยอีกทั้งยังต้องการให้มีความสัมพันธ์อันดีกับประเทศไทยและร่วมมือกันพัฒนา ซึ่งในช่วงท้ายของแคปชั่นเธอยังได้ระบุข้อความเพิ่มเติมอีกว่าจะดำเนินการทางกฎหมายกับการเผยแพร่ข้อมูลอันเป็นเท็จการละเมิดข้อมูลส่วนบุคคลและการกระทำที่เกินขอบเขตจึงขอแจ้งให้ทราบเกี่ยวกับการแสดงความคิดเห็นที่ไม่ดีสามารถลบได้โดยที่ไม่ต้องแจ้งให้ทราบค่ะซึ่งโพสต์ดังกล่าวนี้เธอก็ได้ปิดคอมเมนต์ไว้อีกเช่นเคยโดยยังมีชาวเน็ตไทยอีกหลายคนที่ยังคงพูดถึงประเด็นที่สำนักข่าวแห่งเกาหลีใต้ได้นำเสนอข่าวน้ำท่วมภาคเหนือของประเทศไทยซึ่งมีชาวบ้านหลายคนได้รับความเดือดร้อนจากผลกระทบน้ำท่วมครั้งนี้เป็นจำนวนหลายครัวเรือนแต่กลับมีคนเกาหลีใต้ได้เข้าไปคอมเมนต์ในทำนองว่าสาเหตุที่เป็นเช่นนี้เพราะว่าคนไทยเข้ามาทำงานผิดกฎหมายในเกาหลีใต้จึงทำให้เกิดสงครามระหว่างชาวเน็ตไทยและชาวเน็ตเกาหลีกันสนั่นโซเชียลนอกจากนี้ยังมีการพูดถึงกระแสแบนเกาหลีใต้โดยหลายคนเผยว่าอยากให้มีการแบนกันอย่างจริงจังและรณรงค์ให้นักท่องเที่ยวไทยไปท่องเที่ยวที่ประเทศอื่นกันมากขึ้นซึ่งก็ได้มีคอมเมนต์ชาวเน็ตไทยต่างพากันเข้ามาคอมเมนต์ถึงเรื่องดังกล่าวนี้กันว่าแบนการไปเกาหลีแต่ดาราเกาหลีเข้ามาโกยเงินในไทยกลับประเทศชำ ติ๊กต็อก คนเกาหลีก็เคลมแพลตฟอร์มไทยไลฟ์ influ กับคนไทยทุกวันคนไทยเอ็นดูยิ่งกว่าบางคนลับหลังก็เหยียดเอเชียด้วยกันอยู่ดีถ้าจะแบนจริงกั้นใจตรงนี้ให้ได้สิบางรายก็กล่าวว่าเกาหลีคงขำแฮชแท็กแบนเกาหลีแบนนางกี่โมงก็ยังมีคนไปเที่ยวตามปกติสินค้าเกาหลีก็ยังคงซื้อผลิตผู้มาตกเรื่อยๆถ้าเอาสะใจจริงๆแบนทั่วโลกยอดตกทุกอย่างซบเซาทุกด้านนั่นแหละถึงตบหน้านางได้แต่นี่แค่ไทยแถมบางกลุ่มที่แบนเอาอะไรมาส่งผลต่อเกาหลีก่อนเกาหลีมันดูถูกเราว่าถูกต้องแล้วล่าสุดพบว่านักท่องเที่ยวไทยในเกาหลีใต้ได้ลดลงอย่างต่อเนื่องตลอดเจ็ดเดือนที่ผ่านมาโดยคนไทยหลายคนได้เปลี่ยนเป้าหมายไปเที่ยวที่ญี่ปุ่นและจีนแทนเนื่องจากทั้งสองประเทศมีสถานที่เที่ยวที่สวยงามและไม่เสี่ยงต่อการถูกปฏิเสธเข้าประเทศนั่นเอง